ทีนี้ช่องทางทางการบวชสร้างสุข ผมก็ได้ไป นำเสนอไว้ หลายช่องทางทาง TikTok ด้วยนะครับทาง YouTube ทาง Facebook และก็ช่วงนี้ทุกวันพฤหัสบดีก็จะมีการจัดรายการเสียงธรรมนำชีวิตทางสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยนะครับ รูปแบบที่ผ่านมาแล้วก็กลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการก็นับได้ประมาณ5กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็เป็นกลุ่มญาติโยมที่เข้าวัดเป็นประจำอยู่แล้วพอจะบวชลูกบวชหลานก็มาปรึกษาเจ้าอาวาส กลุ่มนี้มีจำนวนมากนะครับเท่าที่สำรวจจาก เจ้าคณะตำบลที่ส่งข้อมูลเข้ามาครับ และกลุ่มที่มีศรัทธาแต่ว่าขาดปัจจัยอยากจะบวชอุทิศให้แก่ญาติพี่น้องก็เข้ามาปรึกษาเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็อนุเคราะห์เป็นบาตรเป็นผ้าไตร บางส่วนนะครับก็จัดแบบเรียบง่าย กลุ่มที่3นี่ก็จะเป็นครอบครัวที่ย้ายเข้ามาชุมชนใหม่ยังไม่นานยังไม่ได้คุ้นเคยกับชุมชนมากนักอยากจะจัดงานก็ ยังไม่รู้ว่าจะจัดยังไงผู้เฒ่าผู้แก่ก็ยังไม่ทราบก็เข้ามาหาเจ้าอาวาส กลุ่มที่4ก็จะเป็นกลุ่มข้าราชการนะครับก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเหมือนกันข้าราชการแล้วก็กลุ่มที่ มีบ้านเรือนอยู่ในที่แออัดคับแคบนะครับไม่สะดวกแก่การจัดงานก็มาขอจัดที่วัด กลุ่มที่5นี่ก็มีกลุ่มที่เห็นกระแสงานบวชที่เป็นทุกข์งานบวชตีกันฆ่ากันอะไรต่างๆแล้วก็กระแสงานบวชสร้างสุขนะครับ มันชนกันอยู่ก็ มีความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็เข้ามาปรึกษา มีกรณีหนึ่งที่เห็นทาง Facebook ที่กับผมอาตมาภาพโพสต์ลงไปก็มาปรึกษาว่าอาจารย์ผมเห็นอาจารย์โพสต์บวชสร้างสุขผมก็อยากจะทำแต่จัดที่บ้านได้ไหม คือผมอยากจะบวชลูกชายแต่ว่าอยากจะจัดแบบบวชสร้างสุขนี่แหละไม่มีเหล้าไม่มีขบวนแห่คือทึกนึกนองถ้าแห่ก็แห่ฟ้อนรำแบบประเพณีธรรมดา ก็มีผู้มาปรึกษาไว้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยได้บทเรียนว่าการที่เราได้เจาะใจยกย่องเชิดชูเจ้าคณะผู้ปกครองสนองงานท่าน มีงานอย่างมากรับนะครับรับตอนนี้ผมก็รับอะไรบ้าง เป็น ประธานฝ่ายเผยแผ่ ของคณะสงฆ์อำเภอเมือง แล้วก็ยังได้รับอีกเป็นเลขานุการฝ่ายปกครองของจังหวัดอ้าว สนองงานไปได้รับสนองงานมันก็สะดวกนะครับสะดวกเมื่อเราสนองงานพระเถระผู้ใหญ่เวลาเรานำเสนองานต่างๆก็พูดถึงท่านครับ ท่านก็ดูอยู่นะครับทาง Facebook ทาง LINE ต่างๆการปรับทัศนคตินี่ก็ต้องใช้หลักธรรมคือพรหมวิหารสังคหวัตถุสารานิยธรรม และสื่อโซเชียลนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะได้ช่วยในการเผยแผ่นะครับช่วยในการเผยแผ่ ดังนั้นแล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นสำนักงานที่ผมอยู่นะครับก็จะมีป้าย คำคมติดไว้มีป้ายบวชสร้างสุขไว้ เวลาญาติโยมมาเขามองเห็นก็จะถามเลยครับถามว่าอันบวชสร้างสุขนี่จังไดนอนะครับก็ถามกัน แล้วก็เรื่องของอนาคตก็ยังมองต่อไปว่าเกียรติบัตรที่เรามอบไปเนี่ยอยากจะทำให้มีชีวิตต่อไปข้างหน้า ตอนนี้ก็เก็บทะเบียนไว้อยู่ว่าใครได้รับเกียรติบัตรไปบ้าง ผมก็คิดเวอร์ไปนะครับคิดเวอร์ไปข้างหน้าว่าโอกาสข้างหน้านี่จะมีการอัปเดตเกียรติบัตร จากเจ้าคณะอำเภอเซ็นแล้วต่อไปพอรอบปีแล้วอาจจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดลงนามให้เปลี่ยนเกียรติบัตรให้ ยกระดับขึ้นไปอาจจะมีวันที่เป็นวันรวมพลคนบวชสร้างสุขไปรวมกัน ก็ ในส่วนนี้ก็นำเสนอในที่ประชุมไว้เพียงเท่านี้ขอถวายความเคารพครับผม